กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนท่านประธานและกราบเรียนท่านแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าแพทย์หญิงกุลดาเลียวเสถียรวงศ์ เป็นบุตรสาวคนโตของคุณแม่อรุณีเลียวเสถียรวงศ์ค่ะจะเป็นตัวแทนในการกล่าวประวัติของคุณแม่นะคะ คุณแม่อรุณีเลียวเสถียรวงศ์เป็นบุตรคนสุดท้องค่ะมีผู้พี่น้องรวมกัน7คน เป็นลูกคนสุดท้องของคุณตากี้เหงี่ยวแซ่อยู่และคุณยายมุกแซ่อือมีพี่3คนอยู่ที่เมืองจีนขณะนี้มีพี่ที่ยังมีชีวิตอยู่1คนนะคะนอกจากนี้คุณแม่มีพี่อยู่เมืองไทยอีก3คนปัจจุบันมีชีวิตอยู่1คนคือพี่สาวของคุณแม่คือคุณป้าวันนีค่ะ คุณแม่อรุณีเลียวเสถียรวงศ์เติบโตที่จังหวัดนครราชสีมาจนกระทั่งได้เจอคู่ชีวิตและสมรสกับคุณพ่อวิจารณ์เลียวเสถียรวงศ์เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2517 ค่ะ มีบุตรด้วยกัน3คนค่ะคนที่1แพทย์หญิงกุลดาเลียวเสถียรวงศ์นะคะจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตอายุรแพทย์และอายุรแพทย์โรคไตปัจจุบันเป็นอายุรแพทย์โรคไตอยู่ที่โรงพยาบาลนางรองค่ะบุตรคนที่2นะคะชื่อนายจิรชัยเลียวเสถียรวงศ์จบการศึกษาปริญญาโทค่ะคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ บุตรคนที่3ชื่อจิรสิทธิ์เลียวเสถียรวงศ์ จบคณะวิศวกรรมศาสตร์และปริญญาโท บริหารก่อสร้างที่มหาวิทยาลัยเทคโนสุรนารีนครราชสีมาค่ะ คุณแม่ อรุณีได้เจ็บป่วยอย่างกระทันหันด้วยโรคสมองเสื่อมอย่างฉับพลันเมื่อเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2562 ค่ะ มีอาการทางสมองอย่างฉับพลันและมีการเสียทรงตัวอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลา2สัปดาห์เป็นต้นมา เป็นโรคที่ไม่มียารักษาต้องรักษาแบบประคับประคองเท่านั้นค่ะทางพวกเราครอบครัวทั้งหมดได้ดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ค่ะ มาตลอดพยายามทำให้ท่านสุขสบายตัวสุขสบายกายและสุขสบายใจที่สุดอยู่ที่บ้านตั้งแต่ เดือนธันวาคม 2562 เป็นต้นมาค่ะ จนกระทั่งแม่ได้ ถึงวาระที่ ได้จากพวกเราไปนะคะ ค่ะเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมตอนตี 5นะคะด้วยภาวะทางเดินหายใจล้มเหลวที่ผ่านมาพวกเราได้ดูแลแม่อย่างเต็มที่ ได้ สังเกตได้จากคุณแม่มีสีหน้าสีตาและผิวพรรณผ่องใสอยู่ตลอดในช่วงเกือบ2ปีที่ผ่านมาไม่มีแผลกดทับเลยค่ะ ก็ในฐานะที่หนูเป็นลูกคนหนึ่งและเป็นตัวแทนคนหนึ่งของครอบครัวของลูกหลานนะคะหนูขอพูดด้วยสุดหัวใจอะค่ะว่าคุณแม่เป็นศูนย์กลางของครอบครัวและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของครอบครัวของที่บ้านมาตลอดเป็นกำลังใจสำคัญให้ลูกๆหลานๆได้ดำเนินชีวิตจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ค่ะ หนูลูกจูนนะคะก็หนูมีความดีใจที่สุดในชีวิตที่ผ่านมาค่ะที่ทำให้แม่ได้ดีใจได้มีรอยยิ้มและได้มีความภาคภูมิใจค่ะที่ทำให้ได้ดูแลแม่ในโรคประจำตัวของแม่มาตลอดตั้งแต่เป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงจนกระทั่งแม่เจ็บป่วยอาการทางสมองจนถึงทุกวันนี้ และแม่คงภูมิใจในตัวหนูที่ได้หนูได้เป็นแพทย์ในเรื่องการเรียนและได้เป็นอายุรแพทย์โรคไตส่งตามความตั้งใจโดยดีมาตลอดค่ะ จนกระทั่งสุดท้ายนี้แม่ได้จากพวกเราไปแล้วค่ะและ อย่างไรก็ตามตอนนี้นี่ความรู้สึกที่มีมากที่สุดก็คือความเหงาที่สุดและความคิดถึงมากที่สุดค่ะ แต่พวกเราก็จะพยายามค่ะที่จะคิดถึงเสมอว่ามีแม่อยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวหนูก็คิดว่า หนูมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีคนไข้มีครอบครัวที่ดีมีโรงพยาบาลที่ดีและคิดว่าแม่จะอยู่ด้วยกันกับหนูและเป็นกำลังใจให้หนูดำเนินชีวิตไปตลอดนับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้คือหนู ก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะบอกว่าหนูรักแม่ที่สุดค่ะ เดี๋ยวหนูจะขอให้น้องชายพูดลำดับถัดไปนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อแม่ค่ะ
ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ กราบเรียน ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมเป็นบุตรคนที่สองชื่อนายจิรชัยเรียวเสถียรวงศ์เป็นบุตรของคุณแม่อรุณีเรียวเสถียรวงศ์นะครับ ผมขอกล่าวคำอาลัย และความรักที่ผมมีต่อทางคุณแม่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คุณแม่กับผม จะไปรับหลานที่โรงเรียนตอนบ่ายทุกวัน ทุกๆวันครับแล้วก็ พาไปซื้อของกินพาไปเที่ยว แม่ชอบนั่งรถครับชอบนั่งรถไปด้วย ไปไหนด้วยไหนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดมีอะไรคุยกันทุกเรื่อง ไปกับในช่วงปิดเทอมก็จะวางแผนกันว่าเราจะมีกิจกรรมไปเที่ยวที่ไหนกันกับหลานๆลูกๆจนกระทั่ง เราได้รับรู้ว่าคุณแม่เริ่มมีอาการป่วยทางสมอง ผมก็และครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกทรมานใจนะครับในแรกๆรู้สึกเสียใจครับแล้วก็สงสารแม่ แต่สิ่งที่ผมคิดก็คือพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดพยายามแบ่งเบา ภาระของทางพี่สาวผมในช่วงบางเวลาบ้างให้ได้พักบ้าง ซึ่งโดยส่วนตัวก็อย่างน้อยก็หวังว่าแม่จะรับรู้ในสิ่งที่จุ๊บได้ ทำให้กับแม่ ในณโอกาสณที่นี้นะครับก็ เนื่องจากจัดงานในบริเวณบ้านผมขออนุญาต เรียกแม่ว่าอาม้าโดยปกติลูกๆจะเรียกว่าอาม้าครับ ในวันที่อาม้าจากไป ความรู้สึกมัน ก็วงเวงนะครับมันเงียบจากที่เคยนั่งรถไปด้วยกันทุกวันทุกวัน แล้วแม่ไม่ได้นั่งรถไปด้วย แม่จะชอบทานน้ำเต้าหู้ครับทานน้ำเต้าหู้ทุกวันที่ตลาด จนกระทั่ง ทุกวันนี้บางครั้งก็ยังไปที่ร้านน้ำเต้าหู้เจ้าเดิมครับบอกแม่ว่า บอกกับแม่ค้าว่า น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งของแม่ครับเหมือนเดิม แต่ทั้งที่ก็รู้ครับว่าแม่ไม่สามารถจะทานได้ครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับ จุ๊บหวังว่า ให้อาม้าได้ยินในสิ่งที่จุ๊บพูดในวันนี้จุ๊บหวังว่าเผื่อม้าจะยืนมองอยู่หรือได้ยินได้รับรู้ในสิ่งที่จุ๊บพูดว่า จุ๊บรักอาม้า สิ่งที่ม้าเคยบอกจุ๊บว่า อย่าถอยนะ สู้นะอย่ากลับไปไหนให้อยู่ที่บ้านดูแลหลานของม้าด้วยในอนาคต จุ๊บขอรับปาก ขอสัญญาให้อาม้าได้ยินว่า จุ๊บไม่ถอยไปไหนแน่นอนจุ๊บจะอยู่ที่นี่จุ๊บจะดูแลหลานๆของม้าทั้ง3คน มาไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น จุ๊บจะทำให้ดีที่สุดเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้จุ๊บเข้าใจว่า มีเกิดและมีดับเป็นเรื่องปกติจริงๆวันนี้ทำให้ผมได้เข้าใจ แต่สุดท้ายนี้ ก็อยากจะบอกอาม้าว่าถึงแม้เราจะจากกัน แต่ในใจ เราจะยังคงมีกันตลอดไปครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่าจุ๊บรักมามากที่สุด หวังอยากให้มาได้ยินนะครับ ก็สุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยครับแล้วก็ผลบุญผลกุศลที่ลูกได้เคยทำหลานหมู่ญาติมิตร แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ช่วยส่งผลบุญให้กับคุณแม่อรุณีเลียวเสถียรวงศ์ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ ด้วยเถิดดังปรารถนาด้วยครับ
กับก็เป็นการแสดงความ รู้สึกของ ลูกๆทั้งสองท่าน